ขออาราธนาคุณพุทธปาฏิหาริย์จงบันดาลประทานพร ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกท่านเมื่อเทิน พุทธังเม ธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม ภ วันตุเต
จะแกช่วยถือหลายๆคน มงคลให้โยมได้ช่วยบูชาขันครูนะโยมนะ ใหญ่อีกหนึ่งร้อยแม่กรอีกเยอะ <laughs> แม่น้องคุณเอ๋อาบูชาขันครูนะโยม เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดได้ ประกอบอาชีพการงานได้คิดได้เพราะเรามีครู มีครูผู้สอนสั่ง มีครูผู้ให้การแนะนำพวกเราพระพุทธเจ้าเป็นบรมครู เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เราทั้งหลายจึงได้รู้ดีรู้ชั่วมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลประกอบก่อการก่อการและกุศล เป็นบุญญาลาภของเราที่ได้เกิดเป็นคนไทยนับถือพระพุทธศาสนา ได้สร้างบุญสร้างชาติสร้างบารมีของการที่ได้เกิดมา เพราะเรามีบรมครูที่สูงสุดคือพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่เราเรียนมาตั้งแต่อนุ แต่อนุบาลตั้งแต่ปนาม มองเห็นประโยชน์โลกนี้มองเห็นประโยชน์โลกหน้า ในวัฏสงสารที่เราวนเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเราจะให้ความสุขแก่ชีวิตเราได้เจริญชัยมงคลคาถาเก้าจบ นะครับพิธีก็จะ ขอเพื่อนมาจากสามโคกใกล้ๆนี่ อ๋อ เหรอ ซอยสามเก้าสะพานเก่าเป็นปริญญาอ่าไม่มีเขียนชื่อชื่อสบายนอนแกมากลางหนังสือไว้อ่านท่องตลอด เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง โยมมีดีที่แววหน ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบโยมเรียกมนุษย์สาเพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลาเป็นกีฬาคืนวัน น้อมบูชาพระรัตนตรัย พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนาทังอภิปูชยามา บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม